อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile ผม Dark Fox นะใหม่ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะไปเล่น map ใหม่แล้วกันเป็น map ป่านะฮะก็ map นี้เลยกดเข้าไปฮะชึบ แล้วก็เริ่มเกม map ป่าเลยยังสวยฮะแบบนี้โคตรสวยอ่ะ ได้ปืน AK 117 มาเล่นนี่คือมันจะสุ่มปืนให้เราเล่นนะฮะ Let's go ได้บ้องมาวะเรามีบ้องฮะ เย้ยมีคนปะ ซูมรอฮะ มาไม่เอ่ย น่าจะไม่มา ตรงนู้นหึ ทางนี้เหรอไม่มีฮะ ตรงนี้ล่ะ เอาตายไปแล้วหนึ่งคน ไม่ ชึบ ตรงนี้เคลียร์ เฮ้ยด้านบนนี่มาเจอละ โอ้โหโอ้โหยิงไม่โดนโอเคโดนนะฮะเรียบร้อย ตายไป1-0แต้มนะฮะ จัดว่ามันเลยอะในโหมดนี้ มาฮะ5 4 3 2โหมีบ้องด้วยเพื่อนเรา <laughs> ถือบ้องเลยฮะมา เล็งบ้องแล้วกันทางนี้ ยิงไป ไม่โดน ทางนี้เฮ้ยมันมาละ สวัสดีนายตายไปฮะ หลบก่อนแล้วกัน loading ฮะด้านหลังเข้าปะ หึ เดี๋ยวก่อนนะทางนี้เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ตายเลยฮะโคตรใกล้ ตกใจหมดเลย1-1แต้มนะฮะ ไม่มาว่ะ ชึบตรงนี้ เคลียร์ฮะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วนี่ไง ตายไปฮะหลบก่อนเย้ย หลังเข้าหลังเข้า หึ อยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ตายเลยฮะ โถเว้ย1-2ละนี่เลยเพื่อน ชึบ มีคนมาหรือเปล่า ทางนี้มีคนฮะนี่ไงเจอแล้วตายไปหลบก่อนชึบด้านหน้าหลังเคลียร์ โดดลง ฮึบ นี่ฮะหลัง ไม่โดนว่ะ ผมมาแล้วฮะนี่ไงละไม่ทัน ยิงไม่ทันโถเว้ยเพื่อนจัดการมาเลยเพื่อน โหเรียบร้อยฮะชนะด้วย <laughs> 2-2อ่ะ2 1 0โอเคฮะ let's go ไปเลย ทางนี้ เจอละตรงนู้น ไม่โดนหลบก่อน ชึบ แล้วก็ด้านบนฮะ ระเบิดไปแล้ว ถอยลง ตู้มหรือเปล่าอะตู้โดนด้วย <laughs> โดนด้วยนะฮะไม่นะเพื่อน อีกแค่ตัวเดียวฮะ เฮ้ยนี่ไง ตายเรียบร้อยนะฮะ3-3แต้มว้าวโคตรตึงเลย ไปฮะ let's go ดักรอก่อนแล้วกันระเบิดฮะ ต่อก็ปาไปเฮ้ยระเบิดมาระเบิดมา เย้ยเกือบโดนนะฮะอ้าวเรียบร้อยโอ้เพื่อนเราเก็บหมดเลยอะ โคตรโหดเลยฮะเพื่อนเรา double kill อะ สวยเพื่อนนะฮะ ชิปเล็งก่อน ไม่มาว่ะเฮ้ย นี่ไง ยิงไปยิงไป ไม่โดนโอ้โหตายเลยแต้มโคตรเท่ากันอะ ตึงว่ะตึงจัดเลยฮะ มันมาละ ตายไป หลบก่อนฮะ แล้วก็ทางนี้ ชิป มีคนไม่เอ่ยไม่มีว่ะ ตรงนี้ไม่มี อยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนู้นเหรอแต่ก่อนนะ loading ฮะเฮ้ยนี่ไงเจอละ เอาเรียบร้อยฮะตายไปแล้ว โดนเพื่อนเราใช้ปืนลูกโม่เก็บไปนะฮะ5-4 แต้มว้าว รอฮะ มาไม่เอ่ยไม่มาว่ะเฮ้ยตรงนี้มา ยิงไปตาย แล้วก็บุกไปฮะบุกไป ตรงนี้ไงเจอแล้ว ผมมาแล้วเพื่อนด้านหน้าฮะ โอ้โหมันหนีไม่ได้มันหนีอ่ะวิ่งหนีด้วยว่ะ อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังมาคิว อ้อมหลังมาคิวฮะ เย้ยเย้ยอ้าวเรียบร้อย โดนเพื่อนเก็บไปนะฮะยิงไม่โดน <laughs> ยิงได้กากมากเลยผมเนี่ยใกล้ๆแล้วยิงไม่โดนอีก ก็ victory ไปนะฮะโอ้โหคนนี้ผมก็แบบทำอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เดินไปเดินมา โถ่เว้ย เฮือตายแบบ slow motion นะฮะอีกตาดีกว่าปืน KN นะฮะ เฮ้ยนั่นไงเจอละ มีแสงนะฮะสีน้ำส้ม 1 0 โอเคไปนะฮะ let's go ที่เดิมเลย เอาระเบิดดักไว้ก่อนแล้วกันตรงด้านหน้าฮะปาไป ปาดักก่อน มันต้องมีคนมาหรือเปล่า ทางนี้ไม่มีฮะเฮ้ยมีคนมา หลบก่อนแล้วกันยิงไปฮะเฮ้ยด้านหลังเข้าโถเว้ย0-1 แต้มนะ4 3 2 1 0โอเคฮะ let's go แล้วก็ระเบิดนะทิปไม้ ปาไปเลยวางไว้ตรงนี้ ทางนี้มีคนมา ไม่ตายว่ะฮะ2-0 <laughs> ไม่ แล้วก็ดองไว้ก็ปาไปฮะ ตูมหรือเปล่าเอาตูมโดนด้วยหนึ่งตัว สวยเพื่อนทางนี้ ไม่มีฮะแต่ก่อนนะ ชิป ผมอ้อมแล้วกันเอาเรียบร้อยฮะ เพื่อนเราเก็บไปแล้วก็1-2นะฮะ ปาดักไว้แล้วกันเฮ้ยระเบิดมาระเบิดมาเพื่อนโอ้โหเกือบ ไปละ มาเลยหรือเปล่ามาหรือเปล่า ตรงนี้ ชิบ เหมือนมาวะนี่ไง มาฮะตายไปหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว ตรงนี้ไง ตายไป2-2นะฮะ โคตรตึงมันมากตื่นเต้นด้วยเล็งฮะ เล็งไว้เล็งไว้ ตรงนู้น ยิงไปโดนยิงไป ยิงไปโถไว้ไม่โดนว่ะแต่แป๊บนึงนะ เฮ้ยมีคนมาว่ะ ตรงนี้ฮะ ยิงไปตูมไม่โดนอีกแล้วไม่นะเพื่อน ตายฮะหนึ่งตัว อีกแค่หนึ่งตัวตรงนู้น เดินหลบก่อนแล้วกัน ผมมาแล้วฮะ เอานี้แล้วกันขวาแล้วกันเล็งก็ปาไปฮะชึบผมไม่โดน <laughs> ไม่โดนว่ะ นี่ เย้ย ตรงนี้ฮะ ไม่โดนว่ะ โอ้โหเวลาหมดพอดีฮะ เท่ากันหรือเปล่าผมได้คะแนนฮะ3-2จัดว่าเด็ดเลย มา ตรงนี้ เล็งไว้ก่อนยิงไปฮะยิงไปโดนหนึ่งที ยิงไปคือตายเลย โถเว้ย3-3ฮะเท่ากันละ let's go let's go ทางนี้ ชิประเบิดเฮ้ยด้านหน้า โอ้โหไปอย่างนั้นหลบก่อน มา เฮ้ยเสียงระเบิดใครวะ ระเบิดดักแล้วกัน ปาไปฮะ ตูมเฮ้ยด้านบนหรือเปล่าไม่ใช่ ด้านล่างล่ะฮึบ หนึ่งคนฮะ ทางนี้ ตรงนี้นี่ว่า นี่ไงเจอแล้ว โอ้โหไม่โดน ตรงนี้ฮะ มันหนีไปแล้วว่ะแต่ก่อนนะ หลบก่อนตรงนี้ไงล่ะเจอแล้ว ไม่โดน เฮ้ยหวัดดีนาย ตายไปนะฮะ โถไว้เกือบไปละ4-3 แต้มตรงนู้น ระเบิดฮะ ปาไปแล้วเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน ทางนี้ยิงไปยิงขู่ฮะยิงขู่โต้ไม่โดน เฮ้ยมันมาด้านข้างตายไปหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ ไม่โดน <laughs> โดนแต่มันไม่ตาย จัดการเลยเพื่อนอีกแค่หนึ่งคนฮะ ตรงนั้นแหละ หลังไหนหรือเปล่าด้านหลังฮะ หลังเข้าแล้วเพื่อนด้านหลังเข้าแล้วเพื่อนนั่นไงเรียบร้อยฮะไม่ระวังหลังแล้วคนนี้4-4นะฮะ ต้องจริงจังละมา ผมขอเงียบแล้วกันสักครู่หนึ่ง ระเบิดมา ปาไป มันต้องมาข้าง มาหรือเปล่านั่นไงเจอละ แต่ก่อนนะ หลบก่อนฮะ ต้องมาข้างอย่างแน่นอนเลย หลบก่อน ตรงนู้นฮะเจอแล้ว มันบุกเข้ามาแล้ว หลบก่อนแล้วกัน loading ฮะเฮ้ยนี่ไง ตายไปหลังเข้าปะ หลังไม่มีฮะเคลียร์ ชึบ นี่ไงเจอแล้วตายไป5-4นะฮะ มาอีกแค่แต้มเดียวฮะ มา ปาไปดักไว้ ตรงนี้เหมือนจะมาปะ ตูม เฮ้ยมาจริงด้วยโอ้โหตายฮะไม่ทัน ยิงไม่ทันไม่นะเพื่อน นั่นแหละเพื่อนยิงมาเลยยิงมาเลยเพื่อน ระวังหลังนะเพื่อน เดี๋ยวมาด้านหลัง4 3 2 1ไม่ทันนะโอ้คะแนนเท่ากันเลยนี่ เฮ้ยตายฮะเรียบร้อย <laughs> เท่ากันป่ะโอเคฮะสุดท้ายละจริงจังละเปลี่ยนฝั่งนะฮะ ระเบิดฮะ ปาไป ชึบทางนี้ มีคนมาหรือเปล่า นี่ไง ปืนพกกลนี่ป่ะเดี๋ยวก่อนนะหลบก่อน มาไม่เอ่ย มาหรือเปล่าเพื่อนเฮ้ยในข้างในมาเพื่อนระวังนะเพื่อน ตรงนู้นฮะนี่ไงเอาตายไปแล้วหนึ่งตัวอีกแค่ตัวเดียวฮะตรงนู้นเห็นแล้ว ผมเห็นไปแล้วฮะ ผมมาแล้ว ทางนี้ไงล่ะ ยิงไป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 เฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยหลบหลบก่อนหลบก่อนเพื่อน หลบก่อนเพื่อนทางนี้ฮะตายเรียบร้อยหน้าหงายเลยฮะ ก็ victory ไป6-5โคตรตึงอ่ะ ตึงมากๆเลยฮะ ผมก็ได้ final kill แล้วก็วิ่งมาทางเงี้ยวิ่งถอยก่อน <laughs> แล้วก็ slow motion นะฮะเล็งแล้วก็ยิงไปยิงไปเรียบร้อย <laughs> หน้าหงายเลย <laughs> ผมก็ได้ MVP นะฮะจัดว่าเด็ดเลย โอเคครับผมก็เข้าไปประมาณ7ตัวเท่ากันนะฮะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันบ๊ายบาย